ข่าวด่วน คุณอาจต้องใส่หน้ากากป้องกันเศษฝุ่น ค่าฝุ่น PM2.5 ในกรุงเทพและปริมณฑลเกินค่ามาตรฐาน วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ควรระวังสำหรับสุขภาพของคุณศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศได้รายงานว่าคุณภาพอากาศในวันนั้นมีปัญหาที่น่ากังวล ในกรุงเทพและปริมณฑลค่าฝุ่น PM สองจุดห้า ที่ตรวจวัดได้มีค่าสูงกว่ามาตรฐานใน สาม พื้นที่ จังหวัดนนทบุรีกรุงเทพและจังหวัดสมุทรสาครค่าฝุ่นในพื้นที่เหล่านี้ตั้งแต่ สิบห้าจุดสาม ถึง สี่สิบหกจุดสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แต่ทำไมข่าวดีๆอย่างนี้ถึงเป็นปัญหา การเกินค่ามาตรฐานของ PM สองจุดห้า หมายความว่าคุณอาจเผชิญกับผลกระทบต่อสุขภาพอาจเป็นอันตรายต่อผู้ที่มีปัญหาด้านการหายใจหรือโรคหัวใจและอาจกระทบต่อกลุ่มคนที่มีภูมิคุ้มกันบาดเจ็บ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมักพลาด ปัญหาฝุ่นละอองไม่ได้จำกัดเพียงกรุงเทพแต่ยังครอบคลุมถึงภาคกลางและตะวันตกด้วยค่าฝุ่นในพื้นที่เหล่านี้ตั้งแต่ สิบจุดหนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แต่ที่น่าสนใจคือ ภาคอื่นๆของประเทศอย่างภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้มีคุณภาพอากาศที่ดีมากค่าฝุ่น PM สองจุดห้า ต่ำกว่ามาตรฐานอย่างมาก การคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองใน เจ็ด วันหน้า จากวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรุงเทพและปริมณฑลมีแนวโน้มว่าค่าฝุ่นจะเพิ่มสูงขึ้นอีกขณะที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออกมีความเป็นไปว่าจะมีการลดลง และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ ภาคใต้ของประเทศดูเหมือนว่าจะไม่ได้รับผลกระทบมากนักค่าฝุ่น PM สองจุดห้า อยู่ในเกณฑ์ดีอย่างต่อเนื่อง แต่ที่น่าสนใจคือ ทำไมภาคใต้ถึงไม่ได้รับผลกระทบ มีหลายปัจจัยที่อาจมีผลต่อคุณภาพอากาศเช่นลม ความชื้น และกิจกรรมของมนุษย์อาจมีการเผาที่ในภาคเหนือที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพอากาศในพื้นที่ใกล้เคียง คุณคิดว่าอะไรเป็นสาเหตุของปัญหาฝุ่นละอองในกรุงเทพและปริมณฑล มีหลายปัจจัยที่อาจมีส่วนร่วมแต่คุณคิดว่าสาเหตุหลักคืออะไร อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นมาร่วมกันในการหาทางแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่สำคัญนี้